นำเข้าแรงงานยังไม่ได้ซื้อของ เตรียมของให้คนงานยังไงดี ทีดับบลิวเวิลด์เรามีบริการ อยากรู้บริการของเราเป็นยังไง ตามไปดูกัน ทีดับบลิวเวิลด์สวัสดีครับ ลูกค้ายังไม่ได้เตรียมของให้แรงงานใช่ไหมครับ เราบริการให้ครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ปลายทางอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี เตรียมพร้อมออกเดินทางได้ครับ ทีมงานของเราได้ถึงสถานประกอบการแล้วนะครับ กำลังจัดเตรียมความพร้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบของ เพื่อจะได้แจกจ่ายให้แรงงานที่กำลังเดินทางเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร หม้อหุงข้าว ผ้าห่ม หรือว่าไม้กวาดครับ แรงงานมาถึงสถานประกอบการในช่วงเช้าแล้ว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ของเราได้เตรียมความพร้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คชื่อ หรือเช็คจำนวนว่าคนครบไหม และหลังจากนั้นได้มีการพูดคุยในเรื่องต่างๆ เตรียมความพร้อมให้คุ้นชินกับสถานประกอบการ อบรมกฎระเบียบต่างๆของสถานประกอบการ โดยมีล่ามแปลภาษาเป็นผู้ประสานงานในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของแรงงานเอง หรือว่าฝั่งของสถานประกอบการ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือว่าสับสนครับ ถึงช่วงเวลาที่แรงงานจะเข้าที่พักแล้วนะครับ และในระหว่างทางก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจในด้านต่างๆของแรงงานไปด้วย และของฝากจากทางบ้านมาจากประเทศต้นทางครับ โอ้ยล่วงล่วงล่วง สัมภาระของตัวเองที่นำมาจากบ้านต่างบ้านต่างเมืองก็จะเยอะหน่อยเป็นปกตินะครับ โชคดีนะครับที่เพื่อนๆของเขามาช่วยเก็บของ ของที่นำมาจากบ้านไม่เสียหายมาก ยังทานต่อได้ครับ ถึงเวลาที่จะแจกของให้แรงงานแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะแจกก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของทีมงาน TW และแรงงานนะครับ ช่วยกันขนของลงจากรถ และแจกจ่ายให้ทั่วถึงกัน ข้าวของเครื่องใช้ที่ให้กับแรงงานก็จะเป็นทางผู้ประกอบการให้ทางทีมงาน TW จัดให้ สำหรับนายจ้างท่านใดที่ไม่มีเวลาเตรียมของให้แรงงานทาง TW World สามารถเตรียมของให้ได้และยังสามารถบริการส่งถึงสถานประกอบการเลยนะครับ TW World มีบริการอีกมากมายแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่มพาสปอร์ต 3 สัญชาติ ขึ้นต่ออายุมติครม.ต่างๆ บริการต่ออายุบัตรทำงาน ติดต่อได้ที่เบอร์ 025397143 จะมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในด้านแรงงานโดยตรง คอยช่วยเหลือและให้ข้อมูลที่ถูกต้องครับ เพราะ TW World รู้ทุกเรื่องแก้ไขได้ทุกปัญหาแรงงาน